สรุปข่าวสารแมนยูประจำวันที่ เก้า สิงหาคมกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ เปแอสเชถอนตัวจากดีลป๊อกบาเพราะการมาของเลโอเนลเมสซี่ ข่าวจากเลอปาริเซียง tier สองจากฝั่งฝรั่งเศสรายงานว่า ปารีสแซงต์แชร์แมงน่าจะยกเลิกให้ความสนใจดีลของปอป๊อกบาในซัมเมอร์นี้ ส่วนเหตุผลก็เป็นเพราะว่าพวกเขากำลังจริงจังกับดีลของลีโอเนลเมสซี่ โดยมีความเป็นไปได้ที่จะกลับมาให้ความสนใจปอป๊อกบาอีกครั้งในซัมเมอร์หน้าถ้ามีการเซ็นสัญญาฟรี แฟนผีว่าไงป๊อกบาโพสให้คิดแบบนี้ โดยเขาโพสต์ทวิตว่า It's time for the new season ซึ่งหมายความว่าตัวเขากำลังเตรียมความพร้อมที่จะลงเล่นในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอน ส่วนฟาบริซิโอ โรมาโน่นั้นออกมาให้ข่าวว่าตอนนี้ทีมหลังบ้านของแมนยูไนเต็ดกำลังพยายามเจรจาต่อสัญญากับปอป๊อกบาอย่างหนัก ผีแดงทางสะดวกต้องรีบปิดดิวคามาแวงกา โมฮัมหมัดบูฮัฟฟี่ tier หนึ่งจากฝั่งฝรั่งเศสรายงานว่า โจนาธานบาร์เน็ตเอเย่นของเอลดูอาโดคามาแวงกานั้นกำลังเฝ้าดูสถานการณ์ของพอป๊อกบาและลีโอเนลเมสซี่กับปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่ เพราะถ้าเปแอสเชจริงจังกับดีลของเมสซี่ก็คงไม่มีเวลาที่จะมาแย่งดีลคามาแวงกากับแมนยูแน่นอน ส่วนอีกหนึ่งเหตุผลนั้นคามาแวงกาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับและมีพอป๊อกบาเป็นไอดอลซึ่งเขาสามารถเล่นร่วมกันได้ แมนยูว่าไงอินเตอร์มิลานสนใจยืมมาซิเยล โดยซันเดย์มิลเลอร์รายงานว่าอินเตอร์มิลานกำลังให้ความสนใจที่จะดึงอองโตนี่มาซิเยลกองหน้าชาวฝรั่งเศสไปแทนที่ของโรเมโลลูกากู ส่วนแมนยูคงไม่กล้าที่จะปล่อยออกไปเพราะต้องเก็บไว้ใช้งานสลับกับเอดิสันคาวานี่และเมสันกรีนวูด ส่วนบาเยิร์นออกตัวซัมเมอร์หน้าไม่ต้องกลัวล่าตัวฮาแลนด์แน่นอน ข่าวจากสปอร์ตวัน tier สองฝั่งเยอรมันรายงานว่า บาเยิร์นมิวนิกพร้อมจะแย่งชิงตัวของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ในซัมเมอร์หน้า โดยมีเป้าหมายไปแทนที่ของโรเบิร์ตเลวานนั่นเอง If you are Red Devil, we are friend and family. ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกัน สโลแกนของช่องที่บ่งบอกความเป็นพลพรรคปีศาจแดงอย่างเต็มตัว วันนี้มีมาให้สะสมกันแล้วกับแก้วเยติคุณภาพพรีเมียมราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท และแก้วกาแฟดีไซน์คลาสสิกเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท และพิเศษถ้าซื้อแก้วกาแฟบวกแก้วเยติแพ็คคู่เพียง สี่ร้อยห้าสิบ เท่านั้น สั่งซื้อได้ที่เพจของช่องได้เลยครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า ฝากกด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ